กราบสวัสดีงามๆค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาพบเจอพบพ้อยายาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง พากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะค่ะ อาศัยอยู่ประเทศใดแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชีวิตคนต่างแดนต่างบ้าน ชีวิตคนไกลบ้านเนาะค่ะเนาะ คือกันกับยายาหัวอกเดียวกัน มาอาศัยอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายามีเรื่องอยากเว้านิดๆหน่อยๆค่ะ พอได้มาทักทายพี่น้อง พอได้มาสวัสดีพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ ยายานึกถึงเดือนหน้าเนาะค่ะ เมษายน 2567 เป็นเดือนปีใหม่ไทย สงกรานต์นะคะพี่น้องค่ะ แฮ่งอันรัฐบาลเพิ่นบอกว่า เล่นสงกรานต์ตั้งแต่วันที่ 1 ฮอดวันที่ 21 เมษา <laughs> ก็คือสิชุ่มฉ่ำคักแท้พี่น้องค่ะ เรื่องอันสงกรานต์นี่ ประเทศไทยเฮานี่ดังไปทั่วโลกเด้อพี่น้องเด้อ ชาวต่างชาตินี่มักอยากไปประเทศไทยเฮานี่ไปเล่นน้ำสาดน้ำเด้พี่น้อง เขาหนีหนาวไปหาฮ้อน ไปหาประเทศไทยเมืองฮ้อน แล้วก็ไปเจอประเพณีสาดน้ำ สรงน้ำ เล่นน้ำ มันก็ม่วนตั๊วพี่น้อง ฝรั่งเพิ่นบ่เคยเห็นบ่เคยพ้อเนาะ อีหลีตั๊ว ยายานี่ภูมิใจ ภูมิใจว่าเจ้าของเกิดเป็นคนไทย ฮักแผ่นดินไทย ฮักประเทศไทยสุดหัวใจของยายา เป็นประเทศบ้านเกิดเมืองนอนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ต้องไกลบ้านมาอยู่ต่างประเทศ เพราะว่ามีสามีคนต่างประเทศ มีครอบครัว มีลูกชายลูกสาว ตั้งรกรากอยู่ต่างประเทศ แต่ก็บ่ลืมประเทศไทย ประเทศพ่อประเทศแม่ ประเทศบ้านเกิดเมืองนอนเนาะพี่น้องเนาะ ไทยแลนด์ ประเทศไทยเฮานี่ล่ะ เว้าถึงเรื่องอันสงกรานต์เนาะ พี่น้องบ้านเฮาที่ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ กลับไปต่างจังหวัด ไปภูมิลำเนาของตัวเอง แต่ละภูมิภาค แต่ละจังหวัด แต่ละอำเภอ แต่ละตำบล แต่ละหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ยายานี่ขนาดว่าอยู่ต่างประเทศ ยังพอแต่ฮอดสงกรานต์ ยายารู้สึก ดีดา ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นหัวใจเบิกบานในหัวใจเด้ เพราะว่ามีความสุขว่านั่นล่ะคือประเพณีของประเทศไทย ประเพณีอันดีงาม ที่โด่งดังไปทั่วโลกพี่น้องค่ะ บ่แม่นว่าม่วนซื่นโด่งดังแต่ในประเทศไทย ทั่วโลกเลย แฮ่งสมัยนี้มีโซเชียล แฮ่งเข้าถึงพี่น้องค่ะ ประเทศไทยเฮานี่ ดังหลายๆ เรื่องค่ะพี่น้อง อันดับหนึ่งเลยคือวัฒนธรรมของประเทศไทยเฮาเนี่ย เด่นดังค่ะพี่น้องค่ะ ต่อมาก็อาจจะเป็นพวกสถานที่ท่องเที่ยว ทะเลชายหาด นอกนั้นก็สิเป็นอาหารการกิน ผู้คนเป็นมิตร ยิ้มแย้มแจ่มใสจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ ยายามีเพื่อนต่างชาติหลายประเทศเด้พี่น้อง บางคนก็ฮู้จักไทยแลนด์ บางคนก็บ่ฮู้จัก ก็พากันเปิดโทรศัพท์ แล้วก็ยื่นให้เขาเบิ่งเนี่ย ประเทศฉันอยู่ช่วงนี้ของแผนที่โลกจั่งซี้นะ เขาก็ อ๋อ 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 เออ เออ เข้าใจแล้ว รู้แล้วจั่งซี้นะ เอาประเทศน้อยๆ หนึ่งตั๊วนั่น ว่าซั่นว่า เออ อันยายาก็เลยว่า น้อยแต่อบอุ่นแต่มีความสุข วัฒนธรรมบ้านฉันนี่ มีเสน่ห์ มีมนต์ขลัง มีสิ่งดีๆ ที่เฮ็ดให้ประชาชนในประเทศมีความสุข ยายาก็ได้ที่กับพรีเซนต์ประเทศตัวเองเลยพี่น้อง <laughs> ประเพณีดังๆ ก็คือสงกรานต์ ยายานี่สิเว้าเรื่องสงกรานต์ให้หมู่ต่างชาติฟังตลอด เขาก็ โอ้ ติ มีการสาดน้ำกันติ บ่หนาวติ อิหยังเพิ่นว่าเนาะ อันยายาว่า บ่ บ่หนาว บ้านตุข่อยเป็นเมืองฮ้อน ฮ้อน 12 เดือนเลยซั่นดอก ติ จั่งซั่นติ เพิ่น อ๋อ เพิ่นพากันถาม พากันอยากฮู้ไทยแลนด์ ทางอเมริกากลาง อเมริกาใต้ เพิ่นเอิ้นไทยละ ไทยแลนเดีย ไต บ่แม่นไทย ไตแลนเดีย แต่ทางยุโรปเอิ้นไทยแลนด์ แต่ว่าเนเธอร์แลนด์เอิ้นไทยแลนด์ สิออกตอเต่า ไทยแลนด์ ก็บ่เป็นหยัง ก็ชื่อเดียวกันล่ะ ประเทศไทย ไทยแลนด์ล่ะค่ะ ยายามีความสุข มีความสุข พรีเซนต์ประเทศไทย พรีเซนต์วัฒนธรรม พรีเซนต์อาหารการกิน การอยู่การกิน พรีเซนต์ว่าคนไทยเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เพื่อนต่างชาติต่างประเทศเขาก็ชื่นชมเด้ หมู่ยายากับอันยายาเนี่ย เออ เธอก็เป็นคนออกสไตล์แบบเฟรนลี่เนาะ เว้าม่วน เว้านัวหัวม่วน มีความสุขเนาะ จั่งซี้นะ ยายาก็พรีเซนต์เต็มที่เลยว่า คนไทยอัธยาศัยดี มีมิตรสัมพันธ์ที่ดีจั่งซี้นะพี่น้อง มีความสุขเด้ เท่ากับว่าได้มาเผยแพร่ให้ ให้คนที่บ่ฮู้จักประเทศไทยได้รู้ว่าประเทศไทยเป็นจั่งใดแบบใด เขาก็ไปเสิร์ชหาเบิ่งไทยแลนด์พี่น้องค่ะ เว้าเรื่องสงกรานต์ให้เขาฟังนี่เขาดีดาตื่นเต้น โอ้ย ฉันอยากไปเที่ยว ฉันอยากไปเที่ยว เขาว่านะ เพราะบ้านฉันบ่เคยมี บ้านฉันหนาว เล่นน้ำบ่ได้ดอก ยายาเลยว่าไปเลย ไปบ้านฉันเลยช่วงเมษาน่ะ 12 13 14 15 นี่ 4-5 มื้อนี่เล่นน้ำได้ สาดน้ำได้ เอ้ย สนุกสนานม่วนซื่นซั้นดอก ยายาเว้าให้เพิ่นฟังเนาะ เพิ่นก็ดีดา โอ้ย อยากเห็น อยากมีความสุข อยากไปมีความสุขจั่งซี้นะ พอแต่อันโชว์ภาพให้เพิ่นเห็น โชว์คลิปให้เพิ่นเห็นว่าการสาดน้ำเล่นม่วนจั่งใดจั่งซี้นะ โอ้ย เขาตื่นเต้นคัก เพื่อนต่างชาติค่ะพี่น้องค่ะ ยายาก็มีความสุขที่ได้เว้าวัฒนธรรมของประเทศไทยให้เพื่อนต่างชาติได้ฟังเนาะ ยายาก็มีเพื่อนหลายหลายประเทศค่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ มื้อนี้มีเรื่องเล่าเว้าไปเรื่อย ยายาอยากเว้าตื่นเต้นกับเดือนหน้าที่สิฮอดเดือนเมษานี่คือสงกรานต์ปีใหม่ไทย แฮ่งปีนี้นี่เล่นเกือบเดือนนี่ โอ้ย คือสิม่วนคัก สาดน้ำทุกมื้อ <laughs> พี่น้องคะ ยายามีความสุข อยากเว้าอยากคุยเรื่องสงกรานต์ปีใหม่ไทย แล้วก็เว้านิดๆหน่อยๆให้เพื่อนต่างชาติฟัง มีความสุขที่ได้เล่า ได้เว้าให้เพิ่นฟังวัฒนธรรมประเพณีบ้านเฮานะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มีเรื่องเล่าเว้าไปเรื่อย วัฒนธรรมไทยสงกรานต์ ยายาขอไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ลาไปพร้อมกับน้องแจกันสวยๆค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับเบิ่งรับชม ขอบคุณล่วงหน้าพี่น้องกำลังเข้ามารับชม กำลังเข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะ พี่น้องแวะไปเวียนมาแวะมาหายายาเด้อ ยายาคนบ้านๆ บ่องบ่หยิ่งดอกค่ะ ยายาเป็นมิตร ตามสไตล์ยายานี่ล่ะค่ะ เข้ามาเบิ่งมาให้กำลังใจมาเป็นเพื่อนกันเด้อค่ะเด้อ ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
Volgens mij heb ik een soort van 8-bit.